อากาศเปลี่ยนแปลงเป็นหวัดบ่อยดูแลตัวเองยังไงดี ใครป่วยบ่อยไม่สบายบ่อยลองทานตัวนี้นะคะ น่าสนใจค่ะ
วิตามินซี หนึ่งพัน มิลลิกรัม พลัสสารสกัดจากซิตรัสของฟาร์มาตรอนค่ะ
ใน หนึ่ง เม็ดนะคะ จะให้ปริมาณวิตามินซีหรือว่า ascorbic acid สูงถึง หนึ่งพัน มิลลิกรัม ซึ่งเป็นขนาดสูงสุดที่อย.ไทยอนุญาตให้ใส่ค่ะ และยังมีสารสกัดจากซิตรัสนะคะ สามารถทานวันละ หนึ่ง เม็ดก็เพียงพอค่ะ ตัวนี้นะคะเขาจะเข้าไปดูแลเกี่ยวกับระบบ immune ของร่างกาย เหมาะสำหรับคนที่ป่วยบ่อย หรือว่าคนที่พักผ่อนไม่เพียงพอ จนมีอาการหลาย ๆ อย่างตามมาค่ะ ตัวนี้นะคะยังช่วยในเรื่องของปัญหาผิวได้ด้วยนะคะ ช่วยให้ผิวดูใสขึ้นแล้วก็แลดูสุขภาพดีค่ะ วิตามินซีนะคะจะเป็นวิตามินที่สามารถละลายในน้ำได้ค่ะ จึงเป็นวิตามินที่ไม่สะสมในร่างกายค่ะ สามารถทานต่อเนื่องเพื่อดูแลร่างกายตัวเองได้ค่ะ แต่ว่าก็ไม่ควรทานขนาดสูงเกินไปนะคะ เพราะว่าวิตามินที่มันตกค้างหรือว่ามากเกินไปก็จะส่งผลกระทบต่อร่างกายได้เช่นเดียวกันค่ะ โดยนี้เขาให้วิตามินซีมาสูงถึง หนึ่งพัน มิลลิกรัม จึงทานเพียงวันละ หนึ่ง เม็ดวันละ หนึ่ง ครั้งก็เพียงพอแล้วค่ะ และก็อย่าลืมออกกำลังกาย แล้วก็นอนพักผ่อนให้เพียงพอร่วมด้วยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถหาซื้อได้ตามร้านยาชั้นนำทั่วไปเลยค่ะ แต่ว่าใครที่เกียจออกจากบ้านนะคะ ก็สามารถจิ้มในตะกร้านี้ได้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากแลกเปลี่ยนพูดคุยหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมสามารถพิมพ์คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะ